มาพี่น้อง ลาบเนี่ยต้อนรับคนใหม่ครับแรงงานไทยกินข้าวซุ้มกันมื้อแลงครับผมนะครับ โอ้ลาบเนี่ยเด้นี่ น้องใหม่น้องใหม่มาสองคนครับผม มาเฮ็ดงานเหรอครับคนเก่าก็เลย ลาบเนี่ยสู่เขาเจ้ากินครับ
คนเก่าก็ได้เมื่อได้บวน
นะครับผม คนเก่าก็จะครบแท็กไปที่เมียครับ นะครับ วันนี้ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำซุ้มกันแล้วครับผมต้อนรับ
สำหรับคนมาใหม่
ต้อนรับน้องใหม่ขึ้นมาเฮ็ดงานใหม่ กินข้าวซุ้มกันครับ เนี่ยมันนี่ก็ลาบเนี่ยลาบเนี่ยลาบแล้วครับผม กินข้าวซุ้มกันคาบแรกก่อนก่อนที่เริ่มงานมือนะ นั่นบ่ล่ะ นี่สามัคคีร่วมใจกันเฮ็ดงานให้เฒ่าแก่เพิ่น นะครับ คนใหม่มาแต่ละคนก็เฮ็ดสิแหละครับผมแต่ละเที่ยกันเลย กินข้าวซุ้มกันก่อน
มีอย่างแน่หรอก
นะครับ
มีอย่างมีเนื้ออย่างเดียว
เออ นะครับผม โอ้ตับจีน ที่ได้เราก็จะยังกินข้าวซุ้มกันแล้วครับมัน นะครับ โอ้ไก่ได้เลยพี่น้องสับดีกัน ก้อยมันโค้มกินซุ้มกันเนาะ นะครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง นะครับ
พอนาทีเดียวบ่
พอเราคนน่ะ
ผม
ครับพี่น้องโอ้เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างเด้อครับผมต้อนรับคนใหม่น้องใหม่
ก้อยหอย
เนี่ยก้อยหอยก้อยยังไงก้อยหอยนั่นก้อยหมึก
ก้อยหมึก
ไปหมึกแม่นเบิด
นะครับ
มีทั้งหอยมีทั้งหมึกมีทั้งกุ้ง
แรงงานไทย ที เอ ซี มาใหม่สองคนก็ต้อนรับยังดีอยู่ครับผมอยู่แคมป์นะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินซุ้มกัน ก่อนที่กายทำงานมือ นะครับคนใหญ่นี่เราอยู่ห้าปีแล้วบาร์แบงนะ นะครับกี่ครบแพ็กกันนะ ผู้อาวุโสกับมูเนี่ย
เราจะอยู่ยี่สิบปีก็ว่าไปต้น
เออ เออ
อายุปีอายุ
เออ
ด้วย สี่ห้าปีก็สิเมียแล้ว
อันนี้อันนี้บาร์ใบลงไว้นะครับผมโอ้ไฮโซแน่งไหมปล่อยทรงผมยาวสวยเลย
ว่าจะอยู่จักสิบ
เออนะครับบาร์ใบลงไว้นะ
จะสิบปีบ่ดอกผมคนผมเปียกเนาะ
โอ้นะครับ ลูกน้องเรามีคนเดียวบาร์ใบลงไว้
แกบ่มันทำให้บ่ได้เมื่อได้เลย
เออ นะครับ เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างนี่ครับพี่น้อง นะครับผม
ทั้งลาบทั้งต้มมีเบิด
เออทั้งลาบทั้งต้มทั้งนั้น นะครับ เฮ็ดกับข้าวกินซุ้มกันก่อน เริ่มงานมื้ออื่นครับผมก่อนสตาร์ท
ได้สีมาใหม่กับบัวเขาได้ไหม
ก่อนสตาร์ทงานมื้ออื่นครับพี่น้อง นะครับผม
这有么就过后了。
เพราะว่ามันไก่คิดได้เฮ็ดงานเข้ากันนะต้องกินข้าว
มีลูกเดียวพี่โจ
อะไร
กินข้าวกินน้ำซุ้มกันซุ้มกันก่อนครับพี่น้อง
สีสีเงินบ่
มันก่อนจะเฮ็ดงานเข้ากันนะครับผมนะครับ
น่าจะมีลูกเดียวอ่ะสิ
นะครับ โอ้กับข้าวกับน้ำหลายอย่างอยู่พี่น้องเลย
หอมเราเยอะแยะหอมอ่ะ
นั่นแหละเจ้าว่าเจ้าหมู
นะครับผม
เดี๋ยววันเสาร์พา
我当我养多，
เลี้ยงละตัวเนาะ
ไปไหม
ไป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 
我也问到了呀。
ไปเที่ยวไหนนะ
เออไปพาไปใส่ไปละ
เรา ไปแปลงละ
อ้วนเด่นเด้
อืมนะครับ
ไปแปลง
แต่แต่ต
นี่บาระไบลงไว้เลยครับผม
พงกับมีอยู่
ไม่รู้ว่าไปเอาใส่
นี่
โอ้ย
โอ
พงกับ้ว่ากินดอก
สุดยอดสุดยอด โอ้เบิ้งเบิ้งเบิ้งผู้อาวุโสเลยนะให้เด็กหน่อยห้าปีนะ
ปนปลาสวายดอก
เออ โอ
ป้นปลาคอปลาคอมันปลาต้มปลาคอ
นี่ครับ ว่า
ตัวตึกมาแต่น้องต้นทม
โอ้นี่ ปลาสวาย
ปลาคอ
เฮ้ยบาเราไว้ลงไว้คือเด็กเส้นนะวะโอ้
เด็กเสียเนาะ
นี่ครับพี่น้อง
เมื่อยมันนี่เมื่อยอยากสวดห่อนๆนะ
เออโอ้นี่พี่น้อง
ปลาคอถึงเบ็ดน้องต้นทมมันเด้อน้องอัน
อาหารคนรวยเลยเนี่ย เอออาหารคนรวย
ต้นขามนะ
แต่ก่อนผมนี่เดินสายนอกอยู่ไต้หวันนี่ก็ โอ้กินที่แล้วครับน้อง
นี่แหละอาหารจานด่วนน่ะ
เนาะอาจารย์ด้วนนะเนี่ยเออ
อาหารจานด่วน
จำเป็นนี่นอนนะ ขาดไม่ได้เลยชีวิตต่างประเทศนะ
ลาบแบบย่ำหรือบ่บ่ย่ำ
เออ
เดี๋ยวแต่เราเราตัว
เนี่ยโอ้
แต่ว่าไตเยอะ
เมื่อใหม่บอลง
นี่ครับพี่น้องงานต้อนรับน้องไม้ครับผมโอ้เขาเจ้าเลี้ยงดีอยู่ครับผมนะครับ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ เฮ็ดหลายอย่างครับผมกินซุ้มกันก่อนสตาร์ทงานมื้ออื่นนี่ครับ นี่ครับบัตรละใบเราโอ้เราจัดให้เงี้ยอยู่ครับผม
กินใหญ่กินใหญ่
นะครับ คนเขาเจ้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหลายอย่างอยู่ครับผมนะครับ ต้อนรับแรงงานไทย มาสู่การสู่งานในอิสราเอลครับคนใหม่ครับผม นะครับ คน คนใหม่มาแคมป์นี่ทุกคนเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่เบิดทุกคนเลยครับผม
ของ support นี่ของ support
อ่าโอ้ พูดอะไรครับผมบัตรละใบเราอุดรนี่นี่ ป้า support เลยครับครับว่า
support
นะครับสวดปะเนี่ยสวดปะเนี่ย
เฮ้ย บ่สดหรือ้ในใจละสดบ่สดหรือในใจละ
โอ สวดเลยพี่น้องสวดเลยนี่ นี่ครับสวด
แต่ไม่
โอ้งานต้อนรับน้องใหม่เนี่ยเขาเจ้าจัดหนักกันด้วยครับผม นะครับ ก่อนที่เหตุการณ์เหตุงาน น้ำกันมือครับผม ก่อนที่ร่วมงานกันนะเขาหมาย กินข้าวกินน้ำซุ้มกันก่อน มีอย่างบ่เข้าใจกันก็เว้ากันนะครับพี่น้องจะได้เฮ็ดงานกันได้ครับนะครับ
เอากินนะ
อ่า
เรากินเราหวานหวานไม่ได้
นี่ครับผม นะครับ
เยอะไหม
แล้วต้องกันหนึ่งเข่าโอ้หลายอย่างพี่น้องหลายอย่าง นะครับผม
ตั้งที่เลยวะ เอาไหม
นะครับพี่น้องโอ้เซฟด้วยครับเนี่ยเซฟแค่มีหยิบ เป็นอีกก้อย ก้อยเนี่ยก้อยปลาหมึกครับผมต้อนรับน้องใหม่ครับ นี่ครับพี่น้องโอ้เซฟคนเหนียวเลยครับผมต้นก้อยเนี่ยเนี่ยโอ้หอมหอมครับพี่น้องเชียงเทศเชียงเทศเหนียวไหม นี่ครับ อันนี้ก้อยปลาหมึกครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้หลายอย่างว่ะเจ้าครับผม นะครับ โอ้จัดไปครับผมโอ้แต่แซ่บแล้วว่ะ แต่ว่าอยู่แคมป์นี้ต้อนรับน้องไม้ดีอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับ ต้อนรับแรงงานไทยที่มาใหม่ให้งานใหม่ครับผม นี่ครับ โอ้ยอดยอดยอด ก้อยถึงก้อยหมึกถึงก้อยเนี่ย โอ้ลาบลาบเหนียวก็ใส่ดีขึ้นนี่ว่ะ
ใส่ดีเหมือนกันครับ
ใส่ดีกันไหมเนาะ
ครับ
ฮะ
น้องตองมีดี
เออเขาเรียกว่าบ่ใส่ดีใส่ดีกันนี่ว่ะเออนี่ผม
และชอบกูเต็มเลยแม่กูยังมากกว่านี้
นะครับ
เราไปเที่ยวแล้ว
นะครับพี่น้องโอ้นี่ครับผม มาแล้วไปแล้วตัดเหครับเนี่ยต้อนรับน้องใหม่นะครับ เบิ่งเอาครับผมโอ้เห็นหลายอย่างครับกินข้าวซุ้มกัน นะครับ โอ้หลายอย่างหลายอย่าง โอ้นี่บาวใส่น้อเนี่ย บาวใส่ครับ
เบาเหนือเบาเหนือ
นุ่มเหนือ นะครับ เอ๊ะเขาต้อนรับน้องใหม่ป่ะครับผม
นำเข้ารับลงใหม่อยู่ครับ
นี่พี่น้องโอ้เบิ่งเอาครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในต่างแดน
ตามอะไรพี่ยุ
นะ
เพราะว่าตามอะไร
ตำตำข้าวคั่วภาษาอีสาน นะครับ โอ้แคมนี่ต้อนรับน้องไม้ดีด้วยครับผม
นวดพื้นตัวนี้
นะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ้งบาร์ใบอุดรนะโอ้แคมนี่ต้อนรับน้องไม้ดีนะ
ว้าย บ่ต้องห่วงแคมนี้
เออ เออ ต้องไม้แต่ละคนนี่
อยู่แบบพี่น้องมันสิละอยู่แบบพี่น้องเนาะ
เออ แมนแมนแมนก่อนสตาร์ทงานมื่น
ก่อนสตาร์ทเริ่มงานมือดูแลคนใหม่ก่อน
กินข้าวกินน้ำซุ้มกันก่อน
เขากินน้ำคุยกันซุ่มกันก่อนเป็นเนเกิดขึ้นเลยว่าไปตัวเนาะ
เออ เออ
หันตัวเนาะ
ก่อนเหตุงานมื่นสตาร์ทมาแรก
เออว่าได้ไหม
ใครสนใจคนนี้ก็ติดต่อได้เลยพี่น้องสดได้เลยครับ
โอ้ย
หาเงินเก่งๆเลยคนนี้
หาเงินมาเก่งดอก
เนี่ยครับผม นะครับสดสดสด นะครับ
อืออ่อนแล้ววะ
นะครับกินข้าวซุ้มกันเด้อ
สวัสดีครับบายสารบันเป๊ปครับผมมาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผมกันเรียกคนใหม่พี่น้องครับผม
นะครับ ต้อนรับน้องไม้ครับผมมาครับมากินข้าวกัน
แล้วคนเก่าผมตอนรับคนใหม่ผมกัน
ก่อนเหตุงานมื้ออื่นครับผม
นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับผม
นะครับ นะครับก่อนเหตุงานมื้ออื่นสตาร์ทมื้ออื่น
ได้ละ
เออ
ครับนี่แหละ
กินข้าวกินน้ำซุ้มกันครับพี่น้องวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล นะครับโอ้กับข้าวกับย่างแซ่บๆเลยพี่น้อง
เข่าโอ้โหหลายอย่าง
นะครับโอ้หลายอย่างอยู่นี่ นะครับ นี่บาร์ใบหอยเลยครับเนี่ย โอ้โห
มาพี่น้องมา
เออ จัดไปจัดไป นะครับพี่น้องโอ้วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอล
เราขับรถยกลอยผมไป
นี่ครับผม โอ้กับข้าวจะแซ่บว่ะนี่ครับก่อน ต้อนรับน้องใหม่ก่อนเฮ็ดงานกันครับผมนี่ครับกินซุ้มกันครับผมหลายคน นี่ครับ เรื่องอะไรด้วยครับให้เฮ็ดงานแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม นี่ครับ
ว่าวันบ่เห็นตัดจบ
โอ้นะครับผม
เก็บไล่